มันเป็นเรื่องของความ เปรียบเทียบครับ
ครับ
ผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนแต่ดูเธอไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่พยายามให้เธอมีความสุขอย่างที่รายการของเราเคยนำเสนอนะครับแต่ไม่เป็นผลครับ ผมเลยปรึกษากับเธอเธอก็ดันบอกผมว่ามีแฟนมาแล้วก่อนหน้าผม2คนแต่ละคนนี่มีขนาดใหญ่นะฮะ ขนาดไหนไม่ได้บอกแต่บอกว่าใหญ่กว่าผมประมาณสักเท่าครึ่ง
ครับผม
นะฮะ จึงทำให้เธอไม่มีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์กับผม ผมจะทำอย่างไรดีครับผมพยายามทำทุกอย่างแล้วครับปากลิ้นลีลาท่าทางถ้าจะใช้ครีมเพิ่มขนาดหรือว่าเครื่องปั๊มสุญญากาศจะช่วยได้ไหมครับ
อ๋อก่อนอื่นผมได้เรียนไปแล้วครับว่าความสุขที่ผู้หญิงจะได้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ขนาดของอวัยวะเพศ ขนาดของอวัยวะเพศมีปัจจัยที่น้อยมาก ที่จะให้ผู้หญิงมีความสุขทางเพศนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปปั๊มจะไปทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นจะนวดจะทาผมคิดว่าไม่มีประโยชน์ครับมีโทษและอันตราย
ครับ ครับ
ผู้หญิงเนี่ยนะครับอย่าไปเข้าใจว่าความสุขผู้หญิงเกิดจากการร่วมเพศอย่างเดียวนะครับ ความสุขผู้หญิงเวลามี ความรู้สึกทางเพศนั้นเกิดจากการสัมผัสการได้ถูกเล้าโลม
ครับ
นะแล้วความรู้สึกดีๆที่ได้จากผู้ชาย
ครับครับ
ครับ ผู้ชายที่จะทำให้ผู้หญิงมีความสุขนะครับ จะต้องประกอบด้วยหลายอย่าง ความนุ่มนวล
อืม
ความที่มีโรแมนติก
อืม
ฮะ จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขความเชื่อมั่นความมั่นใจตัวเองจะเกิดขึ้นจุดยุทธศาสตร์ของผู้หญิงนะครับไม่ต้องการอวัยวะเพศที่มีขนาดโตหรือยาวเลย มีเหตุผลว่า จุดยุทธศาสตร์ผู้หญิงมี2จุดนะครับ
ครับ
จุดแรกคือที่ตุ่มกระสันที่เราเรียกว่าคลิตอริสผมขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับครับ
จุดนั้นอยู่ภายนอกครับ อยู่เหนือท่อปัสสาวะออกมาประมาณ2เซน
อืม
จุดนั้นสัมผัสยังไงขนาดยังไงก็ได้ขอให้รู้จักระยะเวลา
อืม
ถ้าช่วงแรกๆอย่าสัมผัสและแตะมาก
เพราะอะไรครับ
เพราะแตะมากจะเจ็บ
อ๋อ
และระแวง
อ๋อ
เมื่อมีอารมณ์ขึ้นมาถึงแล้วหลังจากได้มีการเล้าโลมแล้วนะครับถึงค่อยสัมผัสแตะจากเบาๆ
อ่า
ครับ
อ๋อ
ส่วนที่2นะครับอยู่ลึกเข้าไปในช่องคลอดห่างจากปากช่องคลอด3เซนติเมตรครับ ทางด้านหน้า
อืม
ห่าง3เซนตรงนี้ผมขอใช้ภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่า G spot ตัว G ย่อมาจากชื่อ professor ที่ค้นพบนะครับ
อืม
ชื่อกูเทนเบิร์ก
อืม
G spot นี้จะทำให้ผู้หญิงมีความสุขเสียวอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับส่วนลึกเข้าไปตั้งไกลๆไม่มีประโยชน์
อืม ไม่มีประโยชน์อ๋อฉะนั้นยาวใหญ่ไร้ประโยชน์ <laughs> ครับ
อ๋อครับ ได้ประโยชน์ครับครับครับ ตอนนี้มันก็อยู่ที่เทคนิคการเล้าโลม
เออ
เทคนิคของการที่มีการสัมผัสที่ดีและมีอารมณ์ที่โรแมนติก
ครับ
และก็ระยะเวลาที่การร่วมเพศที่เหมาะสม
ครับขนาดไม่ใช่ทุกอย่าง
ครับ
นะฮะเอาละครับ
ครับ